เป็นตาแซ่บบ่ครับ พร้อมพิจารณาแล้วครับ ผัดยอดโสมไทยครับ ใส่น้ำมันหอยครับ ใส่ไปแล้วครับคนให้เข้ากันครับ ลักกุ้งลูกสาวมาครับ <laughs> ลูกสาวเอากุ้งมาเฮ็ดสุกี้ครับ นี่ เอาเอาส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พอแล้วล่ะ <laughs> พร้อมที่สิผัดแล้วครับบัดนี้ ดอกสิเป็นจังซี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสมปีมานำมาเลยครับวันนี้ผมมายืนอยู่ ป่าหญ้าข้างๆเฮือนครับผมข้างๆบ้านอยู่หม่องบ้านพักครับ กับบ่ได้พาพี่น้องมา เบิ่งหญ้าเบิ่งยูและก็สิพาตัดหญ้าแล้วครับพี่น้อง <laughs> พอดีว่าสิมาเก็บผักครับ ผมเสียดายครับพี่น้องเพราะว่า ผมสิตัดหญ้าแถวนี้ถิ่มถ้าบ่ตัด ยุงมันหลายครับพี่น้องเฮ็ดหน้าฝนหน้าหยังแล้วก็เฮ็ดให้มัน อ่าบ่หกบ่เหือเนี่ยครับ ก็ก่อนตัดก่อนหยังก็เลยสิมาเก็บผักเก็บหญ้าครับนี่ครับของดีครับพี่น้องผมพาเบิง นี่ครับโอ้บ่ครับว่าต้นหยังแถวนี้มีหลายครับผมเป็นต้นโสมไทยครับพี่น้อง โสมไทยสรรพคุณดีบ่แพ้โสมเกาหลีละครับ หัวโสมไทยกันลักษณะมันก็คือคือกันกับหัวโสมเกาหลีละครับพี่น้อง ก็ ถ้าขุดขึ้นมาก็ได้หัวน้ำครับ ก็เอาไป มีสรรพคุณดีในการบำรุงร่างกายครับบำรุงกำลังแก้อ่อนแก้เพลียครับพี่น้องนอกจากนั้นละหัวโสมไทยก็ ยังใส่บำรุงปอดโอ้ยบำรุงม้ามดีครับพี่น้อง พวกนี้กับใบผมสิเด็ดเอานี่ครับผมสิเด็ดเอายอดมันยอดอ่อนนี่มันกินได้เด้พี่น้อง ยอดอ่อนใบอ่อนนี่ก็เอาไปลวก เอาไปอ้อมเอาไปโอ้ยลวกจิ้มจงจิ้มแจ่วก็ได้ครับแต่มื้อนี้ผมสิเอาไป ผัดน้ำมันหอยจักหน่อยครับหลังจากที่ตัดหญ้าตัดยุ่งอย่างเท่านี้แล้วก็ สิหากินข้าวกินน้ำก็สิได้พวกนี้แหละครับ ได้ยอดโสมไทยพวกนี้แหละครับ สิเด็ดไว้ก่อนแล้วจังสิตัดครับพี่น้อง เอาไปผัดน้ำมันหอยกินครับ พวกใบพวกยอดนี่ ก็มีสรรพคุณดีกันเด้ครับพี่น้อง เอาเด็ดใบมันผู้ใดเป็นฝีเป็นหนองอีหยังนี่ครับเป็นแผลเป็นฝีหนองนี่เอา ใบยอดโสมใบเอาใบโสมไทยนี่ครับเอาไปตำครับ น้ำตาลทรายแดงครับผมแล้วก็เอาไปพอกเอามายังนี่โอ้ยแผลหายฝีหายครับพี่น้อง แม่ลูกอ่อนน้ำนมบ่มีนี่ก็ เอาไปลวกกินครับเอาไปลวกกินเอาไป เฮ็ดอาหารกินนี่ก็ให้บำรุงน้ำนมครับพี่น้องครับน้ำนมครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะเอาไปผัดน้ำมันหอยกินครับผมพี่น้อง เดี๋ยวพวกนี้ละครับหญ้า นี่ทั้งหมดนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเก็บ ยอดโสมไทยใบโสมไทยนี่แหละก็เฮาเอาไป ผัดน้ำมันหอยกินแซ่บๆครับพี่น้อง แถวนี้ก็บ่มีแต่ยอดโสมไทยนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ใบมันครับ มันลงมันเหลี่ยมนี่ครับผม นะครับ ถ้าขุดก็ได้อยู่ครับผม <laughs> แต่ผมแต่ผมข้านขุดครับบ่ขุดดอกสิเก็บเอาแต่ อัน ยอดโสมนี่แหละครับเอาไปผัดน้ำมันหอยกินแซ่บๆครับพี่น้อง ได้การบ่ครับได้การบ่ เดี๋ยวเก็บกันครับ นี่ครับพี่น้องเด็ดออกจังสีเลยครับ นี่ได้การครับได้การ แถวนี้หลายครับเบิ้งเนี่ยครับ นะครับ เสียดายครับเสียดาย ที่ตัดทิมกัน ใส่ประโยชน์สักเล็กสักหน่อยโอ้ยแซ่บเด้อพี่น้อง เอาไปลวกเอาไปลวกกิน จำป่นนี่ ป่นปลาทูเนี่ยผมเคยเอาไปกินก็ลวกกินก็ป่นปลาทูพี่น้อง ได้การครับได้การ แต่มื้อนี้สิเฮ็ดกับข้าวไทยๆเนี่ยครับ เอาไปผัดน้ำมันหอยครับผม เอาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ นี่ไผบ่ฮู้กับเบิ่งชัดๆได้ครับนี่ครับ ดอกจะเป็นจังซี่ครับพี่น้อง ดอกโสมไทยครับ ใบก็แบบนี้แหละครับ เกิดตามคางบ้านคางทุ่งคางทางอย่างเนี้ยครับ เอาเดี๋ยวเก็บกันครับพี่น้องเก็บแล้วได้หลายๆกัน สิได้ตัดหญ้าแถวนี้ให้มันแล้วมันทั่วครับผม เอาเอาสำนี่แหละครับพี่น้อง พอแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยว จะได้ เฝ้าตัดหญ้าตัดยูครับแล้วก็ อาบน้ำอาบในไปเฮ็ดกับข้าวกินครับเอาสำนี่พอแล้วล่ะ มาครับพี่น้องเราพร้อมที่จะ ลงมือเฮ็ดกินกันแล้วครับลงมือผัดกันแล้วครับ นี่แหละครับเป็นโสม เป็นยอดโสมที่เฮาเด็ดมาครับ อันนี้ครับอันนี้ก็ พวกเขียงครกเอาตำบักพริกมีบักพริกอยู่หั่นครับพี่น้องเอาไว้ตำบักพริกครับกระเทียมใส่ลงไปครับอันนี้กุ้งครับพี่น้อง เดี๋ยวเอามาผัดใส่น้ำเฮาอันนี้ก็เป็นบรรดาเครื่องปรุงครับพี่น้อง เป็นน้ำปลาเป็นน้ำตาลครับ เป็น ผงรสดีครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นซอสปรุงรสครับน้ำมันหอยครับ อันอันนี้นี่เขาต้องเอาออกได้ครับพี่น้อง อันนี้นี่จะเป็นช่อดอกมันครับ จะอยู่ในเอ็นจะอยู่ในนี่แหละครับจะอยู่ในยอดมันนี่อันนี้อันนี้มันจะเป็นสามเหลี่ยมนี่ครับ มันจะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมนี่อันนี้มันเหนียวครับ อันยอดดอกมันนี่เขาออกครับพี่น้อง เอาออกครับ เดี๋ยวเรามาลงมือ ตำแจ่วตำกระเทียมกันครับเดี๋ยวจะได้ลงมือผัดเดี๋ยวอันนี้ก็สิหั่นครับพี่น้องจะได้ลงมือหั่นลงมือหั่นแล้วก็สิตำจงตำแจ่วแล้วก็ลงมือผัดกันครับผม เอาละครับพี่น้องหั่นแล้วครับ <laughs> พร้อมที่สิผัดแล้วครับแจ่วก็ตำแล้วครับ เอาวันนี้ลงมือครับผม ตั้งกระทะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอา แจ่วกับกระเทียมที่เขาตำไว้ใส่ลงไปครับพี่น้อง เอ้ยหอมแล้วครับหอมแล้ว ฮะ บัดนี้เขาใส่โสมลงไปเลยครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวมันสิยุบเองครับเดี๋ยวน้ำมันก็สิออก เดี๋ยวเราจะเติมน้ำอีกจักหน่อยครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำเปล่าลงไปจักครึ่งถ้วยครับ นี่ เดี๋ยวถ่ายอีกจักบึดครับบัดนี้ ปิดฝาไว้ผ่านไปจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ คือกันกับคะน้าบ่พี่น้องวะ แต่ว่า ประโยชน์และสรรพคุณดีกว่าคะน้าครับ อืมผัดโสมครับพี่น้องครับ ยอดโสมไทยครับ เอาเอาสิเริ่มปรุงครับพี่น้องบัดนี้ ใส่ผงปรุงรสครับ ใส่รสดีครับพี่น้อง ไปบวงหนึ่งครับ ใส่ไปแล้วก็คนให้เข้ากันครับ น้ำมันหอยครับผม นี่ เดี๋ยวน้ำมันหอยนี่เอาที่ใส่จักสองบวงครับ นี่เป็นบวงที่สองครับพี่น้อง อีกจักหน่อย เอาเอาอันใหญ่ออกก่อน <laughs> หอมหน่อยนี่แหละครับคน โอ้ยหอมแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ใส่น้ำตาลครับพี่น้อง น้ำตาลใส่ไปตามชอบใจครับ <laughs> ไปมักหวานผมมักหวานแน่กะใส่หลายแน่ครับไปบ่มักหวานกะใส่หน่อยๆเอาครับพี่น้อง ซอสนี่ย้อนลงไปจังหน่อยครับ เพราะว่าเขาใส่ผงปรุงรสไป เดี๋ยวจัง ซิมที่หลังครับเดี๋ยวถาจังหน่อยคนให้เข้ากันถ้าจังซิมครับบัดนี้ เดี๋ยวใส่กุ้งครับพี่น้อง <laughs> กุ้งเอาลักกุ้งลูกสาวมาครับ <laughs> ลูกสาวเอากุ้งมาเฮ็ดสุกี้ครับผมเอามาผัดกินกับโสมครับผม เอาคนให้เข้ากันครับบัดนี้ คิดอยู่ว่าขาดหยังขาดหยังครับพี่น้อง <laughs> ขาดผงนัวครับนี่ใส่ลงไปครับผม เอาได้การแล้วครับพี่น้องบัดนี้กลมกล่อมแล้วครับ ได้การครับพี่น้อง อันผัดโสมน้ำมันหอยผัดแบบลูกทงลูกคงครับตาม แบบฉบับของอีสานสมปีมาละมาลอยครับพี่น้อง <laughs> ได้การครับ แซ่บ กลมกล่อมเลยครับพี่น้องเดี๋ยวตักใส่ถ้วยใส่จานเอาไปพิจารณาครับบัดนี้ นี่ตักใส่ถ้วยใส่จานแล้วครับพี่น้องเป็นยังไงครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ <laughs> ถึงหน้าตาจะบ่ดูดีแต่ว่ารับรองว่าอร่อยครับ แล้วก็คุณประโยชน์นี่ครบถ้วนครับพี่น้อง สรรพคุณดีครับผม อันผัดยอดโสมไทย ใส่น้ำมันหอยครับใส่กุ้งจักเล็กจักหน่อยครับตามแบบฉบับของอีสานสมปีมะลำมะลอยครับ อันนี้ก็เหลือเอาไว้กินตอนบ่ายๆค่ำๆครับ ตอนสวยๆเที่ยงๆกินสำนีกับพ่อครับพี่น้อง มื้อนี้ครับอีสานสมปีมะลำมะลอย พาพี่น้องเก่าคั่วครับเก็บยอดโสมครับกินได้เด้อครับ ไผมีอยู่ข้างบ้านข้างช่องเห็นกะเก็บมาลวกเก็บมาหนึ่งกินครับผมจำแจ้วกินกระปุงกระปนก็ได้ครับหรือว่าไผสิผัด ผักเห็ดคือผักบุ้งไฟแดงผัดคือคะน้านี่เห็ดคือผมเห็ดกินนี่ก็ได้ครับพี่น้อง ประโยชน์เหลือหลายครับผม ดีกว่าไปตัดทิ่มซื่อๆครับ บางคนอาจจะว่ากินบ่ได้ครับกินได้ครับพี่น้อง รับรองว่ากินแล้วสิติดใจครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอะไรครับขออนุญาตไปกินข้าวกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เป็นอย่างไรครับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง พร้อมพิจารณานะครับ ผัดยอดโสมไทยครับใส่น้ำมันหอยครับ กับกุ้งครับผมอุ้ยหอมหวนๆครับพี่น้อง นี่ข้าวสวยอ่อนๆครับกินสวยกินเที่ยงนี่ครับผมอ่ะขออนุญาตกินข้าวกันครับพี่น้องบัดนี้